สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมนรเศรษฐ์ ปรัชญากร สมาชิกวุฒิสภา แล้วก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษานะครับร่างพรบ Entertainment Complex ของวุฒิสภานะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทางสำนักงานเลขาธิการสภานะครับ แล้วก็ท่าน อดีตรองประธานสภาคนที่สองนะครับท่านภราดรนะครับ แล้วก็ทีมงานของวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะครับที่ทำให้งานในวันนี้เกิดขึ้นได้นะครับ ตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในกรรมาธิการวิสามัญศึกษาพรบเรื่องนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาชวนทุกท่านขบคิดนะครับ ช่วยกัน มองประเด็นปัญหาที่เราถกเถียงกันอยู่นะครับในแง่ของตัวพรบ Entertainment Complex นะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้เราต้องมาพูดคุยถกเถียงกันในวันนี้ เพราะว่า ในพรบ Entertainment Complex เนี่ยมันไม่ หรือการที่จะเราจะสร้าง man-made destination ขึ้นมา มันไม่ใช่เราสร้าง Disneyland นะครับ มันไม่ใช่ว่าเราสร้าง Harry Potter World ขึ้นมานะครับ มันเป็นสิ่งที่เราพูดคุยกันอยู่ก็คือคาสิโน ก็อย่างที่เรารับทราบอยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่มีผลกระทบทางสังคมแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่กรรมาธิการเรากำลังศึกษานะครับว่า ผลประโยชน์ที่จะได้รับในเชิงเศรษฐกิจนะครับ ก็คือภาษีรายได้ที่เราจะได้เพิ่มขึ้นมาของประเทศ กับผลกระทบในเชิงสังคมต่างๆ ที่เราจะต้องได้รับเนี่ยมันมีความคุ้มค่าไหมนะครับในการที่เราจะดำเนินการเดินหน้าโครงการนี้ต่อไปนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะชวนพวกท่าน ขบคิดกันก่อนนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องยอมรับกันว่าประเทศไทยเราในปัจจุบันนะครับ เรายืนอยู่ท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวนของเศรษฐกิจโลกนะครับ แล้วเราต้องยอมรับว่าเราต้องการการลงทุนขนาดใหญ่ นะครับของภาครัฐนะครับ เพื่อที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับทำให้เศรษฐกิจฟื้นตัวขึ้นทำให้ประชาชนคนไทยของเราเนี่ยสามารถ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้อย่างยั่งยืนนะครับ แต่ว่าการลงทุนภาครัฐโปรเจกต์ไหนโครงการไหนที่จะเป็นคำตอบตรงนี้ เราก็จะมาชวนพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวขอขึ้นสไลด์ด้วยครับ สีสไลด์ผมอาจจะดูน่ากลัวนิดนึง <laughs> อาจจะไม่เหมือนของท่านศึกษิตที่ดูสดใสนะครับ เเป็น เรื่องของพรบ Entertainment Complex ที่มันมี เราจะพูดถึงคาสิโนนะครับที่มันส่งผลถึงผลกระทบทางสังคมของเรานะครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงว่าผลกระทบของต่อสังคมไทยเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ยผมอยากจะชวนไปดู รายงานศึกษานะครับแล้วก็ case study ของประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับที่ทางกรรมาธิการเราได้พูดคุยแล้วก็ถกเถียงกันอยู่นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะชวนทุกท่านนะครับฟังคำของคุณเจเรมี่ดักลาสนะครับที่เป็นผู้แทน ยู เอ็น โอ ดี ซี ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ท่านบอกว่าคาสิโนเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนธนาคารในเงามืดนะครับทำให้คนโอนเงินได้อย่างรวดเร็วไร้ร่องรอยนะครับโดยแทบไม่มีข้อจำกัดเลยดังนั้นการฟอกเงินจะกลายเป็นเรื่องง่ายกว่าที่เคยนะครับสำหรับประเทศที่มีคาสิโนและเป็นรากฐานที่ทำให้ตลาดของอาชญากรรมข้ามชาติขยายตัวขึ้นในภูมิภาคนะครับสิ่งที่คุณเจเรมี่พูดในสิ่งนี้ก็มาจากผลการศึกษาของประเทศเพื่อนบ้านเราใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่เองนะครับอันนี้คือสถานการณ์ของคาสิโนในประเทศแถบตะวันออกเฉียงใต้นะครับในเพื่อนบ้านเราจะเห็นว่าในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยมีอยู่แค่สองประเทศนะครับก็คือสามประเทศนะครับคือทางอินโดนีเซียบรูไนแล้วก็ประเทศไทยที่ยังไม่ได้มีคาสิโนถูกกฎหมายนะครับของอินโดนีเซียบรูไนเนี่ยก็แน่นอนว่าเขาเป็นประเทศที่มี ความเข้มข้นในเรื่องของศาสนานะครับก็อาจจะเป็น แล้วก็ส่วนของประเทศไทยเนี่ยก็เราก็กำลังพิจารณากันอยู่แต่ว่าประเทศอื่นๆนะครับจะเห็นว่าเรามีคาสิโนหมดแล้วนะครับที่มาเลเซียเนี่ยก็มีหนึ่งแห่งนะครับที่สิงคโปร์ก็สองแห่งนะกัมพูชาก็มีประมาณหนึ่งร้อยแห่งนะครับแล้วก็ทุกแห่งเนี่ย มีเงื่อนไขบริบทที่แตกต่างกันนะครับคือบางประเทศอย่างเช่นว่าฟิลิปปินส์หรือติมอร์เลสเตเนี่ยมีการอนุญาตให้คนสัญชาติประเทศตัวเองเนี่ยเข้าไปเล่นได้นะครับโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับแต่บางประเทศอย่างมาเลเซียสิงคโปร์และก็เวียดนามเนี่ยก็อนุญาตให้คนในประเทศตัวเองเข้าไปเล่นได้แต่ว่ามีเงื่อนไขจำกัดนะครับอาจจะมีในแง่ของ เรื่องของข้อบังคับเรื่องรายได้หรือข้อจำกัดอื่นๆนะครับแล้วก็จะมีประเทศอย่างกัมพูชาลาวเมียนมาเนี่ยก็จะห้ามไม่ให้คนในประเทศตัวเองเล่นเลยแต่ที่เราทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เล่นกัน เป็นปกตินะครับ แล้วก็การออกใบอนุญาตคาสิโนออนไลน์เนี่ยในปัจจุบันนะครับไม่มีประเทศไหนนะครับที่อนุญาตให้ประเทศตัวเองเนี่ยออกใบอนุญาตคาสิโนออนไลน์ได้เคยมีกัมพูชาแล้วก็มีฟิลิปปินส์นะครับที่เคยออกใบอนุญาตคาสิโนออนไลน์แต่ก็มายกเลิกทีหลังเพราะว่าไม่สามารถควบคุมผลกระทบได้ ผมอยากจะเอ่ยถึง สีหนุวิลกัมพูชานะครับหรือว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษสีหนุวิลก่อนนะครับแต่ก่อน สีหนุวิลเนี่ยเคยได้รับฉายาว่าเป็นมาเก๊าแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับหรือว่าเป็นมาเก๊าแห่งที่สองนะครับ แต่ทีนี้สิ่งที่ทางกัมพูชาหรือว่าทางพื้นที่ของสีหนุวิลเองได้ประสบนะครับ จากการมีของคาสิโนนะครับก็คือปัญหาหลักๆทางสังคมเนี่ยก็คือเรื่องของความเหลื่อมล้ำนะครับเพราะหลังจากการเปิดให้มีคาสิโนเกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ตามรายงานของศูนย์ศึกษาวิจัยการพนันปี สองห้าหกหก นะครับ การ สีหนุวิลเนี่ยประสบปัญหาการเหลื่อมล้ำเพราะว่ามีการย้ายถิ่นฐานเข้ามาของผู้ประกอบการชาวจีนแล้วก็ประชาชนชาวจีนเข้ามาเยอะมากนะครับในช่วงเวลา ห้า ปีช่วง สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ยมีการย้ายเข้ามาจาก ประชากรชาวจีนจาก แปดหมื่น คนในสีหนุวิลเพิ่มเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น คนนะครับหรือโดยประมาณเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในพื้นที่นะครับทำให้ราคาที่ดินในช่วง ห้า ปีนี้สูงขึ้น สิบ เท่า นะครับประชาชนในพื้นที่ไม่สามารถจับ ซื้อที่ดินเป็นของตัวเองได้นะครับแล้วก็ผู้ประกอบการชาวจีนที่เข้ามาเปิดธุรกิจเนี่ยก็ตามลักษณะนะครับเขาก็จะใช้บริการอุดหนุนธุรกิจจีนด้วยกันเองทำให้ธุรกิจท้องถิ่นนะครับไม่สามารถเติบโตได้นะครับอันนี้คือเป็นปัญหาของทางสีหนุวิลแล้วก็ปัญหาที่เจออื่นๆก็คือว่าการขยายตัวของอาชญากรข้ามชาตินะครับเพราะว่าพอมันมีคาสิโนเนี่ยมันมีเรื่องของการฟอกเงินเข้ามานะครับมันก็จะดึงดูดคนที่ต้องการฟอกเงินนะครับก็จะเป็นเหล่าอาชญากรทั้งหลายเนี่ยก็เข้ามาในสีหนุวิลเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ชาวกัมพูชาก็ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้เพราะว่าค่าครองชีพที่สูงขึ้นแล้วก็มีปัญหาเรื่องวัฒนธรรมเพราะว่าชาวจีนที่เข้ามาเนี่ยไม่สามารถและไม่ยอมปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับอย่างที่เราทราบว่าทางกัมพูชาเองทางก็ได้ร่วมมือกับ ประเทศจีนนะครับเข้ามาปราบปราม แหล่งอาชญากรรมในสีหนุวิลจนในปี สองพันสิบเก้า ช่วงหลังโควิดเนี่ยประชากรย้ายออกจากสีหนุวิลเนี่ยประมาณเกือบ สองแสน คนนะครับอันนี้แสดงให้เห็นถึงขนาด ที่ใหญ่โตมากๆของเขาเรียกว่า ecosystem ของเขาเรียกว่าแหล่งอาชญากรในสีหนุวิลนะครับแล้วก็สีหนุวิลเองเนี่ย จากเมืองนะครับที่เคยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับมีชายหาดที่สวยงามนะครับชาวกัมพูชาบอกเองว่าถ้าจะมาที่สีหนุวิลถ้าไม่ได้มาเพื่อหางานทำนะครับเขาก็ไม่คิดว่าจะมาท่องเที่ยวที่สีหนุวิลอีกเลยนะครับ ต่อไปเป็นปัญหาของที่ประเทศลาวนะครับประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำหรือก็เคยได้ฉายาเหมือนกันว่าเป็นมาเก๊าแห่งลุ่มแม่น้ำโขงนะครับปัญหาที่เกิดเนี่ยคล้ายกับที่เจอที่กัมพูชาเลยก็คือคนพื้นที่เดิมอยู่ยากนะครับพอมีการย้ายเข้ามาของผู้ประกอบการชาวจีนนะครับแล้วก็ ชาวจีนที่ย้ายเข้ามาเนี่ยทำให้อัตลักษณ์ดั้งเดิมของท้องถิ่นเนี่ยก็ถูกทำลายลงไปนะครับแล้ว ปัญหาทางสังคมเนี่ยถึงแม้ว่าประเทศลาวจะห้ามให้คนในประเทศ ไม่ให้เล่นการพนันนะครับแต่ว่าด้วยการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่ได้เข้มงวดจริงจังและอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับก็ พอ นักท่องเขาเรียกจำนวนผู้เล่นลดน้อยลงในช่วงโควิดก็มีการโอนอ่อนนะครับ มีการผ่อนคลายอนุญาตให้ ชาวชาวบ้านนะครับให้เป็นคนลาวพื้นเมืองเนี่ยเข้าไปเล่นได้นะครับทำให้เกิดปัญหาสังคมขึ้นมานะครับ แล้วก็ศูนย์รวมปัญหาทางด้านการเมืองเนี่ยพอเกิดแก๊งอาชญากรข้ามชาติแก๊ง call center การติดสินบนของเจ้าหน้าที่รัฐขึ้นมาเนี่ยปัญหาเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในประเทศลาวเนี่ยทำให้รองนายกรัฐมนตรีของประเทศลาวนะครับออกมาประกาศเลยในปี สองพันสิบสาม นะครับว่าการอนุญาตให้มีคาสิโนนะครับในเขตเศรษฐกิจพิเศษของลาวเนี่ยไม่ได้ช่วยเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจของลาวนะครับและเขาก็ไม่ต้องการมันอีกต่อไป ต่อมาที่ประเทศพม่านะครับประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับอันนี้ก็ปัญหาคล้ายกันกับที่ทางกัมพูชาแล้วก็ลาวเจอนะครับแต่ว่าอาจจะหนักกว่าเพราะว่าพม่าเองเนี่ยมีปัญหาทางด้านการเมืองนะครับทำให้อำนาจในการใช้กฎหมายของภาครัฐเนี่ยลดน้อยลงไปนะครับทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เนี่ยแหล่งคาสิโนในพม่าเนี่ยก็เติบโตกลายเป็นแหล่งศูนย์กลางการค้ามนุษย์นะครับและการฟอกเงินไปแล้ว ซึ่งเปลี่ยนจากเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับกลายเป็นเขตอาชญากรรมพิเศษไปแล้วนะครับอย่างที่เราทราบกันในชเวโกโก ทีนี้คำถามผมย้อนกลับมาว่าประเทศไทยเราพร้อมหรือยังนะครับในการที่จะ เผชิญปัญหาสังคมอย่างที่ประเทศเพื่อนบ้านเราได้เจออยู่นะครับผมอยากจะชวนมาดูว่าประเทศเราเนี่ย ดัชนีภาพลักษณ์ทางด้านคอร์รัปชันของประเทศเราปีนี้ปีล่าสุดนะครับ อยู่ที่ สามสิบสี่ คะแนนหรืออันดับที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับดัชนีภาพลักษณ์ด้านคอร์รัปชันของเราต่ำสุดในรอบ สิบสอง ปี ในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเราที่เจอปัญหาคล้ายๆกันนะครับมีดัชนีคอร์รัปชันเฉลี่ยในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยใกล้เคียงกันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คะแนนนะครับแล้วก็ดัชนีภาพลักษณ์คอร์รัปชันของสิงคโปร์ที่เป็น เป็นแม่แบบนะครับของทางรัฐของไทยที่ทำแบบเนี่ยเขาอยู่ที่ แปดสิบสี่ คะแนนนะครับจะดูกราฟของเขาเนี่ย ดัชนีภาพลักษณ์ของเขาทางด้านคอร์รัปชันเนี่ยเขามีการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดแล้วก็จริงจังมากกว่าที่ประเทศไทยสูงมากนะครับ ทีนี้จากปัญหาที่ผมได้เกริ่นไปของในประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับผมอยากจะสรุปปัญหาทางสังคมได้สามประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องของปัญหาคอร์รัปชันนะครับคอร์รัปชันเนี่ย การมาของคาสิโนจะทำให้สถานการณ์คอร์รัปชันในบ้านเราแย่ลงไปหรือเปล่าดัชนี ซี พี ไอ จะลดลงไปไหมนะครับหรือว่ามองอีกมุมหนึ่งการที่ดัชนี ซี พี ไอ หรือว่า ปัญหาคอร์รัปชันในบ้านเราเนี่ยมันแย่อยู่แล้วจะทำให้การเข้ามาของคาสิโนและการบังคับใช้กฎหมายที่เราตั้งใจว่าจะบังคับใช้ให้ได้ตามที่ตั้งใจเนี่ยมันจะบังคับได้จริงไหมนะครับอันนี้เป็น เป็นข้อกังวลของกรรมาธิการที่ผมอยากจะลองโยนไปให้พวกท่านช่วยกันลองขบคิดด้วยนะครับปัญหาข้อที่สองก็คือปัญหาเรื่องของอาชญากรรมนะครับอย่างที่เรารู้ว่าประเทศเพื่อนบ้านเราที่มีคาสิโนหรือแม้ว่าประเทศต้นแบบอย่างลาสเวกัสเองหรือที่สิงคโปร์หรือที่มาเก๊าเองเนี่ยประเทศไหนที่มีคาสิโนเนี่ยมันก็จะเป็น ecosystem ที่ทำให้เกิด แหล่งอาชญากรรมขึ้นมานะครับการฟอกเงินแหล่งอาชญากรรม ข้ามชาติอื่นๆก็จะย้ายเข้ามาในแหล่งนั้นเพราะว่ามันสามารถฟอกเงินได้ง่ายนะครับ อย่างที่สามก็คือปัญหาทางด้าน หนี้สินของประชากรนะครับอย่างที่เรารู้ว่า ถึงแม้ว่าเราจะพยายามออกกฎควบคุมให้ แข็งแรงขนาดไหนนะครับฟิลิปปินส์เองลาวเองก็ออกกฎห้ามประชากรในประเทศเล่นนะครับแต่ว่าถ้าการบังคับใช้กฎหมายไม่เข้มแข็งนะครับหรือว่าการที่เราอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษที่มันสามารถปรับเปลี่ยนกฎข้อบังคับต่างๆได้ได้ง่ายนะครับมันก็อาจจะทำให้เหมือนเคสประเทศเพื่อนบ้านเราที่ฟิลิปปินส์เองพอหลังจากพอช่วงโควิดเนี่ย นักพนันต่างชาติไม่สามารถเดินทางมาเล่นได้เขาก็ต้องแก้กฎหมายให้ประเทศคนในประเทศเข้ามาเล่นได้นะครับหรือว่าการบังคับใช้กฎหมายถึงแม้ว่าจะห้ามอยู่ก็อาจจะมีการแอบเล่นกันเกิดขึ้นนะครับก็ทำให้เกิดปัญหาสังคมในแง่ของหนี้สินเกิดขึ้นมาได้ ทีนี้อยากจะชวนคุยต่อถึงปัญหาสังคมนะครับเพราะว่า ตัวโครงการเหล่านี้จากรัฐบาลเนี่ยมันเป็นการ top down ลงมาเราพูดถึงการจะมาตั้งคาสิโนที่จังหวัดต่างๆจะตั้งที่กรุงเทพสองแห่งจะตั้งที่พัทยาจะตั้งที่ภูเก็ตจะตั้งที่เชียงใหม่ ผมอยากจะชวนคุยว่าเรา ให้ประชากรในท้องถิ่นมีส่วนร่วมมากแค่ไหนในปัจจุบันนะครับการที่เราจะไปตั้งคาสิโนในแต่ละท้องที่ที่แน่นอนว่ามันจะมีปัญหาสังคมในเชิงพื้นที่เกิดขึ้นมานะครับปัญหาหนี้สินเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่แค่พื้นที่หรอกเพราะว่าผมเป็นคนกรุงเทพถ้าวันหนึ่งผมนั่งเครื่องบินไปเล่น คาสิโนที่ภูเก็ตนะครับผมเป็นหนี้เป็นสินขึ้นมาผมบินกลับมาหนี้สินมันบินติดตัวผมกลับมาที่กรุงเทพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แต่ปัญหาที่เกิดในพื้นที่ก็คือแหล่งอาชญากรรมนะครับแล้วก็อาจจะเรื่องการเข้าไปเล่นการพนันที่มากขึ้นของคนในพื้นที่คนในพื้นที่มีส่วนร่วมมากแค่ไหนหรือยังในการในกระบวนการที่จะเราจะตัดสินใจว่าจะเดินหน้าคาสิที่จะอนุญาตให้มีคาสิโนนะครับ ทีนี้ ผมอยากจะดูว่าการที่ข้อดีของการมีคาสิโนเนี่ยอย่างที่รัฐบาลบอกว่ามันก็จะสร้างรายได้ให้ทางภาครัฐนะครับกี่หมื่นล้านบาท ผมอยากจะดูว่าอันนี้เป็นโครงสร้างรายได้ของ Resort World Sentosa ที่สิงคโปร์นะครับ รายได้ของของ Sentosa เนี่ย ปีล่าสุดอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ พันล้านนะครับจะเห็นว่าแหล่งรายได้สำคัญนะครับมาจากรายได้จากคาสิโน ถึงประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรายได้อื่นๆไม่ว่าจะเป็นพวกค่าที่พักโรงแรมหรือรายได้อื่นๆที่ ไม่ได้มาจากคาสิโนเนี่ยรวมกันอาจจะประมาณแค่แค่ยี่สิบนะครับ ประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้ความหมายของผมก็คือว่าถึงแม้เราจะมีคาสิโนเป็นส่วนหนึ่งของ Entertainment Complex นะครับแต่เราต้องยอมรับว่ารายได้จากคาสิโนเนี่ยมันเป็นกระดูกสันหลังสำคัญที่จะทำให้โครงการ Entertainment Complex เนี่ยมันคุ้มค่าในการลงทุนหรือเปล่านะครับถ้าเกิดวันหนึ่งวันไหนที่เราตัดสินใจว่าเฮ้ย มีข้อเสนออื่น อย่างเช่นว่า Entertainment Complex แทนที่จะเป็นคาสิโนอาจจะมีข้อเสนอว่าทำเป็น Wellness Complex ไหมนะครับซึ่งในศักยภาพของประเทศไทยผมคิดว่าก็เหมาะสม แต่ถามว่านักลงทุนจะกล้าลงทุนหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่แหล่งรายได้ที่ ค่อนข้างจะมีความดึงดูดใจอย่างคาสิโนเข้ามานะครับ อันนี้ผมก็ยังตั้งเป็นข้อสงสัยอยู่นะครับ ทีนี้จะชวนไปดูว่ารายได้ของแต่ละ ประเทศนะครับ ที่เป็นรายได้ Gross Gaming Revenue จี จี อาร์ ก็คือรายได้หลังจากหักเงินรางวัลที่จ่ายออกไปแล้วนะครับคาสิโนเขาได้เงินจากพวกเรานักเล่นเท่าไหร่หักรายได้ที่เขาจ่ายออกไปแล้วเนี่ยแต่ละปีแต่ละประเทศเหลือเท่าไหร่นะครับอย่างของมาเก๊าปีล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยรายได้ จี จี อาร์ เขาอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนล้านนะครับ ของสิงคโปร์เนี่ย หนึ่งจุดสี่ ล้านนะครับของมาเก๊าเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยเคยได้มากสุดขึ้นไปถึง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาทนะครับแต่พอโควิดขึ้นมาเนี่ยทางประเทศจีนก็ห้ามไม่ให้ เดินทางมาเล่นนะครับการพนันก็อาจจะรายได้ตกลงไป ทีนี้รายได้ที่เกิดขึ้นในประเทศถ้าผมยกตัวอย่างจากประเทศสิงคโปร์นะครับที่มีรายได้จาก คาสิโนสองแห่งที่เซนโตซาแล้วก็มารีนาเบย์แซนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ แสนล้านเนี่ยเขาเก็บภาษีนะครับก็จะมี โครงสร้างในการเก็บภาษีที่ค่อนข้างซับซ้อนนะฮะเป็นลูกค้า วี ไอ พี กับลูกค้าทั่วไปไม่เท่ากันแต่ผมขออนุญาตอนุมานเฉลี่ยที่ประมาณสัก สิบห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับก็ภาษีก็อาจจะออกมาที่ประมาณสัก สองแสนล้าน สองหมื่น ล้านบาทนะครับ สองหมื่น ล้านเนี่ย เป็นรายได้ที่สมมุติว่าถ้าประเทศเราเราอิงรายได้ตรงนี้นะครับมันจะมีความคุ้มค่าไหมนะครับกับผลกระทบทางสังคมที่เกิดขึ้นนะครับผมต้องยอมรับว่า สองหมื่น ล้านเป็นเงินมหาศาลนะครับอาจจะมากกว่างบประมาณของบางกระทรวงด้วยซ้ำแต่ว่าการที่เราจะทำนโยบายสาธารณะ สักเรื่องหนึ่งนะครับ มันก็ต้องมาพูดคุยถึงเรื่อง cost benefit analysis หรือผลวิเคราะห์นะครับความคุ้มค่าว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นกับรายได้ที่เราจะได้มาเนี่ยมันมีคุ้มค่าความคุ้มค่ากันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ทีนี้ ผมอยากจะชวนคุยถึง การออกนโยบายสาธารณะนะครับที่เกิดขึ้นนะครับอย่างผมยกตัวอย่างอย่างบริษัทฟิลิปมอริสเองเนี่ยเคยทำการศึกษานะครับว่าการที่ บริษัทขายบุหรี่นะครับก็สร้างรายได้ให้กับประเทศนะฮะให้ประเทศจากภาษีสรรพสามิตภาษีบุหรี่นะครับแต่ว่าก็ต้องมีต้นทุนโดยสุขภาพของประชากรในประเทศนะครับเขาคิดคำนวณออกมาเป็น cost benefit analysis เลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอหักลบค่ารักษาพยาบาลนะครับต้นทุนทางสังคมต่างๆที่เกิดจากการสูบบุหรี่เนี่ย รายได้จากรัฐที่ได้จาก หักลบแล้วเนี่ยรายได้จากรัฐที่ได้จากการอนุญาตให้มีการขายบุหรี่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ามันก็ต้องมาถกเถียงกันว่าสิ่งเหล่านี้มันมีความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนเพราะเราพูดกันถึงสุขภาพของประชาชนนะครับอันนี้ก็เป็นข้อโต้แย้งของคนที่โต้แย้งในเรื่องของของรายงานนะครับ ทีนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ทางกรรมาธิการเรากำลังกำลังศึกษาแล้วก็ถกเถียงกันนะครับก็คือว่าถ้าเราจะเดินหน้า โครงการ Entertainment Complex ที่มีคาสิโนเป็นแหล่งรายได้นะครับผลกระทบที่จะเกิดขึ้น กับประเทศไทยเราทางสังคมเนี่ยมันมีความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนนะครับผมอยากจะโยนไว้สักสามประเด็นเพราะใกล้จะหมดเวลาแล้วอย่างแรกคือว่า โครงการ Entertainment Complex ที่เป็นโครงการเรือธงที่จะเป็นกระตุ้นเศรษฐกิจตอนนี้นะครับมันมีโครงการอื่นไหมนะครับที่ถ้าเราทำแล้วนะครับ จะสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับจะสามารถช่วยสร้างความสามารถในการแข่งขันให้ประเทศทำให้เศรษฐกิจฟื้นนะครับแล้วก็ ทำให้เศรษฐกิจเรามีสามารถแข่งขันได้ในระยะยาวนะครับอย่างที่สองนะครับโดยบริบทของประเทศไทยในปัจจุบัน ค่า ซี พี ไอ Index ในปัจจุบันที่เราต่ำสุดในรอบสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับโดยศักยภาพของรัฐเองเนี่ยผมเชื่อว่าเราคงไม่ได้แย่ไปกว่าประเทศเพื่อนบ้านเราแต่เราคงอาจจะไม่ได้ดีเท่าประเทศเป้าหมายอย่างสิงคโปร์ที่ทางเจ้าของโครงการนะครับตั้งเป้าหมายไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะเดินหน้าโครงการนี้ต่อไปเนี่ยเราจะเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนว่า เราจะสามารถบังคับใช้กฎหมายนะครับควบคุมกฎหมายได้อย่าง เคร่งครัดนะครับแล้วก็ควบคุมผลกระทบที่เกิดขึ้นได้นะครับและข้อสุดท้ายนะครับอยากจะฝากไว้ว่าถ้าโครงการนี้จะต้องเกิดขึ้นจริงๆนะครับอยากกระบวนการที่ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับเพราะว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีการใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประชามติต่างๆเนี่ยเข้ามาเป็น tools ในการที่จะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยไหมนะครับอันนี้ก็เป็นข้อศึกษาที่กรรมาธิการเรากำลังศึกษากันอยู่แล้วก็อยากจะโยนไปให้ทุกท่านได้ช่วยกันขบคิดว่าถ้าโครงการเหล่านี้จะต้องเดินหน้าจริงๆเนี่ยความคุ้มค่าต่อรายได้ที่เราจะได้มากับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประเทศเราเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับขอบคุณมากครับ